ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข อาจารย์คนล่าฝันนะคะ แนวทางของอาจารย์คนล่าฝันงวดที่ผ่านมามาคลิปเดียวม้วนเดียวจบมาแบบนี้เด้อค่ะ นะคะ เพิ่นให้งวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นะคะให้วิ่ง 3 กับ 7 นะคะ มาทั้ง 2 ตัวนะคะ ออก 37 ล่างตรงๆนะคะ เพิ่นให้วิ่งบนล่างนะคะ ถ้าผู้ใดวิ่งเนี่ยสุดยอดมากนะคะ จับคู่ให้36 37 38 27นะคะ เลขออก 37 ล่างตรงๆนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้อาจารย์คนล่าฝันไหมาอีกแล้วนะคะไหมาอีกแล้วให้ลักษณะเดียวกันนะคะ จะเป็นตัวใดงวดวันที่ 1 ตุลาคมนี่นะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนล่าฝัน งวดวันที่ 1 ตุลา2567 นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์เป็นยังไงคะโชคดีบ่เลขอาจารย์
โชคดีอยู่ครับ
โอ้ดีใจน้ำเด้อค่ะ
โชคดีนิดน้อยเหรอครับ
ไม่รู้ว่าเอ๊ะ
โชคดีกะมาพ่อมาโชคไล่เหรอครับ
เอาเป็นหยังค่ะ
อืมคือวาจั่งซั้น
โอ้วันเสาร์เหรอครับ
ฮะ
ไอ้รถมอไซค์วัดมาชนท้ายรถกระบะผมนะท้ายนี่พังยับเลยครับ
อืม
วันนี้ท้ายมันนะ62ผมเลยไปซื้อ62นะมันได้บนในล่างเหรอครับ
อืมได้หมดเลยนะโอ้
เลขรถส้นกันท้าย62แต่ว่าเลขสูตรคำนวณนี่เข้า 37โอ้โอ้เลขได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ ครับขอ 37ครับครับผม
อ๋อ เดี๋ยวนี้เพิ่นซ่อมรถให้แล้วบ่คะอาจารย์
บอครับผมต้องสอบ ประกันผมสอบเองครับ
อืม
ไอ้คนข้างพุ่นล่ะครับเพราะเป็นบ้านเอาคน
โอ้
ขับรถมาเร็วโพดเมาพร้อม
โอ้ยเมาแล้วค่ะเพิ่นเจอหลายกระทงเด้นี่
ครับ
เฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อน
เลยไฟแดงอีกต่างหากครับ
แม่เอาเราเพิ่นบ่รับผิดชอบบ่เพิ่นซนเฮา
เจอหลายกระทงหรอกครับนะ
เพิ่นซนเฮาเนาะ
ไอ้ผมก็บ่รู้คือกันเพิ่นก็สิรับผิดชอบได้บุญ
อืม อืม
บ่รู้คือกันจักว่ารถมอไซค์ผู้ใดแบบนี้นะ
จ้าจ้า เอ้ย เขาเอิ้น
ทุกขลาภบ่จ้ะ
ถูกทั้งบนทั้งล่างทุกขลาภเนาะค่ะอาจารย์เอาไม้เด้อค่ะงวดนี้ให้แตก3ตัว
อืม
ครับ ครับครับ
แนวทางของอาจารย์ตอนนี้นนทิยาอยู่กับแม่น้องระดาพร้อมแล้วเด้อค่ะ ก็บ่รู้ว่า FC โชคดีนำบ่ลองปั่นวิวเบิ่งเพื่อเพิ่นโชคดีเพื่อเพิ่นซอยค่ากับข้าว
ครับผม ครับ
น้ำค่าไฟจังซี้
ค่าน้ำค่าไฟ
ครับผม
งวดนี้วิ่งตัว
วันนี้ก็เน้นไปที่ซีครับ
เด่น4
เด่นซีร้องหนึ่งครับ
เด่น4รอง1ถ้าผู้ใดมักวิ่งมักแล่นนี่เน้นเลข4แม่นบ่คะอาจารย์
ครับแม่เลยครับจัดเลยได้เลยครับบนล่างตัวนี้ครับ
อืม วิ่ง4บนล่าง
จับคู่ก็ที่เป็นจี ครับจับคู่เป็น42ครับ
42ค่ะ
42 42แล้วก็41ครับ
41ค่ะ
46
46ค่ะ
แล้วก็21ครับ
21ค่ะ42 41 46 21เน้นตัวได้ค่ะอาจารย์
ครับ เน้นที่2กับที่1นี่แหละครับ
เน้น42กับ41มีเลข3ตัวบ่
เลข3ตัว มีอยู่ครับมีเป็น241นี่แหละครับ
241ค่ะ
ครับแล้วก็041ครับ
041ค่ะ
ครับเน้นไปที่ตัวนี้แหละครับ
241 041 241เน้นชุดใดคะอาจารย์
เน้นทั้งสองชุดนี้แหละครับ
ให้น้ำหนักเท่ากันบ่ค่ะ
ครับแมนครับ
จะมีโค้งสุดท้ายบ่
เดี๋ยว โค้งสุดท้าย นอกจากความฝันนะครับ
ค่ะฝันก็จะมีถ้าบ่ฝันก็แล้วไปบ่ค่ะอาจารย์
ครับแมนครับเลขผมบ่เปลี่ยนแปลงครับ
คือขั้นคอ สรุปว่าแนวทางของอาจารย์คนล่าฝัน แป้งซุ่มแป้ง เอาแป้งอธิบายแป้งเอาว่างลงนี่ วางลง ได้ปะ แนวทางของอาจารย์คนล่าฝันงวดวันที่1ตุลาคม2567วิ่งบนล่าง4กับ1เน้นที่เลข4จับคู่หาย42 41 46 21เน้น42กับ41เลข3ตัวมา241 041น้ำหนักเท่ากัน ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอ FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพอมีพี่น้อง FC กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนล่าฝันนะคะเพิ่นมักจะให้ต้องงวดเป็นประจำเลขของเพิ่นมันจะมาบ่เกิน4คู่นะคะมาบ่หลายนะคะ เลขวิ่งเลขแล่นถ้าเลข2คู่2ตัวจับคู่บ่ถูกนะเลขวิ่งจะมาทุกงวดนะคะแนวทางของอาจารย์คนล่าฝันปล่อยต่องวดงวดที่ผ่านมา37มาตรงๆนะคะ สำหรับงวดนี้เลขวิ่งเลขแล่นผู้ใดมักแล่นมักออกกำลังกาย4กับ1เน้นที่เลข4จับคู่42 41 46 21เน้น42กับ41เลข3ตัวมา2ชุด2 4 1 0 4 1ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สุดยอดหน่อไม้พี่น้องเอ้ยนะคะหน่อไม้หยกนะคะ บ้านนนทิยาปลูกหน่อไม้หยกนะคะ บ่ค่อยมีเวลา นะคะ จนยาวหมดแล้วนะคะ มีแต่หน่อใหญ่ๆนะคะ ปลูกอยู่นะเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศตอนท้องไร่ท้องนานะคะ มะละกอ นะคะ เขากำลังตั้งท้องพี่น้องเอ้ยนะคะ เดือนนี้เดือน กันยา ประมาณอีก2 เดือนนะคะประมาณอีก2 เดือนก็ได้เกี่ยวแล้วนะคะ แป๊บเดียวนะคะ ฝนตกแทบทุกวันนะคะอยู่แถวกาฬสินธุ์นี่แต่ว่าบ่ท่วมนะคะ บ่ท่วม ตกแทบทุกมื้อนะคะ บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนาจะเป็นแบบนี้นะคะอยู่กาฬสินธุ์ ช่วงนี้ตกทุกมื้อนะคะแต่ว่าน้ำบ่ท่วมนะคะ ช่วงนี้เขากำลังตั้งท้องนะคะ กันยาตุลาพฤศจิกา ประมาณวันที่10กว่าๆก็ได้เกี่ยวแล้วนะ เดี๋ยวตอน ใกล้ๆเกี่ยวเดี๋ยวนนทิยาจะพามาชมอีกน้ำกันนะคะมาเบิ่งบรรยากาศน้ำกันว่าจะเป็นแบบใดจริงหรือไม่จริงนะคะ เขานี่เป็นพันธุ์อุบลนะคะข้าวเหนียวพันธุ์อุบล จะเกี่ยวช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ บรรยากาศอยู่กาฬสินธุ์เป็นแบบนี้นะคะ